ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ถ้าไม่อยาก port ระเบิดต้องฟัง ข้อที่หนึ่ง Mindset เป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องมีให้ได้ค่ะ ข้อสอง อย่า over trade เกินความเสี่ยงที่คุณจะรับได้ ข้อที่สาม ต้องมีวินัยและแผนการเทรด จุดซื้อ จุดขาย และจุด cut loss ข้อสี่ อย่าใจร้อน รอให้ได้ เพราะคนส่วนใหญ่เจ็บตัว เพราะแย่งซื้อหุ้นในช่วงข่าวดี ข้อห้า ไม่มีหุ้นไหนขึ้นแบบไม่มีวันลง ข้อหก ข่าวที่ข้อมูลรายย่อยเข้าถึง ต้องระวังให้ดีๆ ข้อเจ็ด ข้อมูล inside เป็นข้อมูลที่อันตราย ข้อแปด ประสบการณ์ขาดทุนของคุณจะทำให้คุณเป็นคนเข้มแข็ง นั่นแหละจะสอนคุณได้ดีที่สุด และข้อสุดท้ายอย่าลืมติดตามช่อง Chill Trader Room นะคะ ไปละ บ๊ายบาย